เมื่อพูดถึงฟังก์ชัน exponential ใช่ไหมคะ exponential เนี่ยจะพูดถึงการคิดอัตราดอกเบี้ยด้วย ก็คือการคิดดอกเบี้ยส่วนใหญ่จะเป็นคิดแบบว่าเงินต้นทบกับดอกเบี้ย ดูจากตัวอย่างนะคะ ธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยคิดอัตราดอกเบี้ยในอัตรา 3% ต่อปี และเขาบอกว่าถ้าเกิดนาย A ฝากเงินต้น 100,000 บาท โดยที่ธนาคารคิดดอกเบี้ยในอัตรา 3% ต่อปีเนี่ยเป็นระยะเวลา 3 ปี เขาจะได้เงินรวมเท่าไหร่ เงินรวมก็คือทั้งเงินต้นกับดอกเบี้ยรวมกันนะเท่าไหร่ ถ้าเราคิดแบบมือแบบไม่ใช้สูตรเลยนะคะ เราก็เริ่มต้นเลยเขาฝาก 3 ปีใช่ไหมปีที่ 1 เงินต้นเขา100,000ดอกเบี้ยเขาจะได้เท่าไหร่ก็เอาเงินต้นคูณกับดอกเบี้ยคือ 3% 3% ก็คือ 3 หาร 100 ก็จะได้ 100,000 คูณกับ 3 หาร 100 ก็จะได้เท่ากับ 3,000 บาท แปลว่า ปีแรกเนี่ยเขาฝากเงินต้นไป 100,000เขาจะได้ดอกเบี้ย 3,000 แล้วมาปีที่ 2อ่ะ ปีที่ 2 เงินต้นเท่าไหร่ เงินต้นไม่ใช่ 100,000แล้วนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเอาดอกเบี้ยมาทบเงินต้น ก็แปลว่าปีที่ 2อ่ะ เงินต้นก็คือ 100,000ที่เขาเคยฝากไว้บวกไปอีก 3,000 ดอกเบี้ยปีแรก ก็จะได้เงินต้นเท่ากับ 103,000 อันนี้ต้องไม่งงนะ อันนี้เขาถึงบอกว่าเงินต้นทบดอกเบี้ย ก็คือปีที่ 2 มันจะเอาเงินต้นมาทบกับมาบวกกับดอกเบี้ยที่เขาได้ในปีแรกก็คือได้ 100,000เงินต้นบวกกับ 3,000 ก็ได้เงินต้นปีที่ 2 คือ 103,000 ส่วนดอกเบี้ยเนี่ยก็คิดเหมือนเดิมเลยก็เอา 103,000 คูณกับ 3 หาร 100 3 หาร 100 ก็คืออัตราดอกเบี้ย 103,000 คูณกับ 3 ส่วน 100 ก็จะได้เท่ากับ 3,090 แปลว่าปีที่ 2 ได้ดอกเบี้ย 3,090 มาคิดปีที่ 3 เลยปีที่ 3 เงินต้นก็คือเอา 103,000 บวกกับ 3,090 ก็จะได้เงินต้นปีที่ 3 คือ 16,090 เท่ากับ 30 เท่ากับ 16,090 บาท ทีนี้การคิดดอกเบี้ยก็คือเอา 16,090 คูณ 3 หาร 100 ก็จะได้ดอกเบี้ย 3,182.70 บาท แปลว่าเมื่อครบ 3 ปีเนี่ยเขาจะได้เงินเท่าไหร่ เขาจะได้เงินต้น ทั้งหมด 16,090 บาท รวมกับดอกเบี้ยทั้งหมดก็คือ 3,182 บาท 70 สตางค์ หรือพูดง่ายๆว่าเงินต้นปีที่ 3 บวกกับดอกเบี้ยเมื่อรวม 3 ปีแล้วอ่ะเขาก็จะได้ 16,090 บวกกับ 3,182 จะได้เงินรวมทั้งหมด 109,272.70 บาท จะมีสูตรของมันก็คือ อันนี้ต้องจำนะคะก็คือ A เท่ากับ P วงเล็บเปิด 1 บวก I วงเล็บปิด A ก็คือเงินรวมค่ะ คือเงินรวมบางทีก็ใช้ S บางใช้ก็ใช้ FT แล้วแต่ให้รู้ไว้เลยว่ามันคือเงินรวม จะเท่ากับ P ก็คือเงินต้น เงินต้นที่เขาฝากเริ่มแรกเลยค่ะ วงเล็บเปิด 1 บวก I ก็คืออัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยส่วนใหญ่เขาจะคิดเป็นรายปีเนาะ แล้วก็บวก แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็ยกกำลัง n n นี่ก็คือจำนวนปี ถ้าเกิดใช้สูตรนี้มันจะง่ายขึ้นก็คือเงินต้นของเราคือ 100,000 วงเล็บเปิด 1 บวกอัตราดอกเบี้ยก็คือ3ส่วน100ใช่ไหมคะทำเป็นทศนิยมก็คือ 0.03 วงเล็บปิด n ก็คือ 3 ปีก็คือยกกำลัง n ใช่ไหมคะ โอเค มันจะได้ 100,000 แล้วก็ในวงเล็บก็คือ 1.03 ใช่ไหมคะ1คูณ 0.03 ก็ได้ 1.03 ยกกำลัง 3 1.03 ยกกำลัง 3 ก็คือ 1.03 คูณกัน 3 ตัว 1.03 1 คูณ 1.03 คูณ 1.03 มันก็จะได้คำตอบก็คือ 1.092727 เนี่ยทศนิยมเยอะมาก ตัดเป็น 2 ตำแหน่งก็ได้ มันจะเท่ากับ 100,000 คูณกัน 1.09 ใช่ไหมคะคำตอบก็คือ 109,272 บาท อันนี้ถ้าเกิดใช้สูตรมันก็จะง่ายขึ้น มันก็จะลดเวลาการคิดมือ อันนี้สูตรที่ใช้กันเยอะเลยนะคะ ก็คือ เราอยากหาว่าเงินรวมทั้งเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยรวมกันได้เท่าไหร่ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้ แต่บางทีโจทย์ก็หลอกไงแบบว่าได้เงินรวมเท่านี้ แต่ไม่บอกปีมาให้ เราก็ต้องย้ายข้างสมการเป็น บางครั้งบอกเงินรวมมาให้ บอกจำนวนปีให้ บอกเงินต้นมาให้ แต่ไม่มาบอกอัตราดอกเบี้ยอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาค่า i หาค่าย้ายข้างสมการเป็น อันนี้โจทย์จะหลอกไป